สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนายจิรพิสิทธิ์แสงรอดเลขที่1ครับ
ดิฉันนางสาวสุพิชา บ้องกระโทกเลขที่13ค่ะ
ดิฉันนางสาวกิชมนตามแต่ลำเลขที่4ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐิชานรสิงห์เลขที่6ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานเวตาลนะคะ ผู้แต่งนะคะคือพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ค่ะ
ที่มานะคะ มีที่มาจากวรรณกรรมสันสกฤตของอินเดียนะคะ โดยเรื่องเดิมมีชื่อว่าเวตาลปัญจวิงสติค่ะ แปลว่านิทาน 25 เรื่องของเวตาล เรื่องย่อนะคะ กษัตริย์วิกรมาทิตได้รับคำสั่งให้จับเวตาลมาส่งให้โยคี แต่เวตาลมีเงื่อนไขว่าระหว่างทางจะเล่านิทานให้ฟัง แล้วถามปริศนาท้ายเรื่อง ถ้ารู้คำตอบแต่ไม่ตอบหัวจะระเบิด
แต่ถ้าตอบเวตาลจะหนีไปเกาะต้นเดิมค่ะ ต้องจับใหม่ซ้ำ25 เรื่อง
จนเรื่องสุดท้ายที่ความจริงและกลอุบายถูกเปิดเผย ทำให้กษัตริย์ชนะได้ในที่สุดค่ะ
บทวิเคราะห์นะคะ ด้านสังคม ความอดทน ความมุ่งมั่น ด้านวรรณกรรมศิลป์ และใช้ภาษาอย่างง่ายค่ะ
ข้อคิดนะคะทำความดีเมื่อเจออุปสรรคต่างๆ ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคำพูดค่ะ
ลักษณะคำประพันธ์แต่งเป็นร้อยแก้วโดยนำทำนองเขียนของฝรั่งมาปรับใช้กับสำนวนไทยอย่างกลมกลืน ไม่ทำให้เสียอรรถรสแต่ทำให้ภาษาไทยดูมีชีวิตชีวา เรียกว่าสำนวนนมส.ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ